สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV อรุณสวัสดิ์ยามเย็น นะครับผมก็ สำหรับข่าวนี้นะก็เป็นสื่อเวียดนามนะที่ผมไปอ่านมาไปเจอในไอเดอะเทา247ใช่ไหมฮะที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลของเวียดนามแล้วก็เอาฟุตบอลไทย ไปพูดถึงบ้างนะครับผมพอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับ ในสื่อนี้นะสื่อเวียดนามสื่อเหงียนอันนี้นะครับผม ล่าสุดนะท่านผู้ชมครับก็มีข่าวความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามนะครับ ผมดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มาเทียบกับทีมชาติไทยเราผมรู้สึกว่า passion หรือว่าเขาเรียกว่า จิตใจที่มีความมุ่งมั่นของโดยเฉพาะโค้ชปาร์ค ฮัง ซอเนี่ยมีมากเลยทีเดียวนะก็บางทีผมก็อดคิดไม่ได้นะ บางทีผมก็อดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ย ผมเริ่มจะเกรงกลัวทีมชาติเวียดนามหรือเปล่า ในภายใต้ร่มเงาของไออีตาปาร์คหัวร้อนเนี่ยนะครับผม เขา คือผมไปอ่านข่าวมีอะไรวะ ไปดูเห็นหน้าปาร์ค ฮัง ซอก็เลยไปอ่านข่าวดูเฮ้ย มันคิดการใหญ่นะ คิดการใหญ่แล้วใจถึงนะมันแบบว่าเป้าหมายมันชัดเจนมากเลยแบบว่า คือ ปาร์ค ฮัง ซอผมไปอ่านประมาณเขาให้สัมภาษณ์ว่า เขามีความมุ่งมั่นอย่างสูงเลยนะที่จะพา ทีมชาติเวียดนาม ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ นะครับ อ่ะถ้าเทียบนะตอนนี้มันก็ สดใสนะ สดใสเพราะว่ามันอยู่จ่าฝูงใช่ไหม มันก็เหลืออีกเปาะหนึ่งก็คือรอบ12ทีมสุดท้ายถ้ามันผ่านด่านหินรอบ12ทีมสุดท้ายไปได้เนี่ย มันก็มีโอกาสนะมันใกล้มันก็ใกล้อยู่นะ ยังถ้ามาเทียบกับสถานการณ์ของทีมชาติไทยเราอะอยู่อันดับ3เงี้ย ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่ว่าเฮ้ย นัดที่เหลือจะเอายังไงต่อนู่นนี่นั่นคือเขาเท่าที่ผมดูอ่ะก่อนที่จะมีการเลื่อนอะไรนะเลื่อน AFC เลื่อนเกมไปปีหน้าซูซูกิครับก็เลื่อนไปปีหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายรอบคัดเลือก รอบสุดท้ายอะไรเงี้ยก็เลื่อนไปปีหน้านู่นนี่นั่นก่อนหน้านี้ ทีมชาติเวียดนามอ่ะโค้ชปาก็เรียก ผู้เล่นเรียก36คนมั้ง36คนมาแล้วก็ทำการที่จะคัด U22 อะไรนี่แหละที่เตรียมซีเกมด้วยเตรียมหลายๆชุดคือเขาวางแผนกัน เอ้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยทีมชาติไทยทำไมเงียบ เงียบ แล้วก็มาประเด็นเรื่องไทยลีกจะเปิดเมื่ออะไร สิทธิประโยชน์เรื่องของ <coughs> อะไรนะ เรื่องของ ถ่ายทอดสดนู่นนี่นั่นอีลุงตุงนางกันไปหมดตอนนี้แต่แคมป์ทีมชาติเราเงียบมาก การเตรียมทีมอะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ย ในแผนลึกๆของโค้ชนิชิโนะอาจจะมีการเตรียมการแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมดูข่าว ของอย่างคู่อริอย่างฟุตบอลเหงียนนะเฮ้ยเขารู้สึกว่าเขามุ่งมั่นแล้วก็ <coughs> มีความกระตือรือร้น active มากกว่าแคมป์ทีมชาติเรานะเท่าที่ผมดูเนี่ยอ่ะมาดูก่อนมันพาดหัวข่าวนะพาดหัวข่าวว่าโค้ชปาร์ค ฮังซอเวียดนามทุ่มเทสุดกำลังเพื่อเป้าหมายฟุตบอลโลก อย่างนี้นะอันนี้ผมแปลคลิกขวาแล้วก็ translate ภาษาเหงียนเอาภาษาเหงียนเป็นภาษาไทยเอานะครับโค้ชปาร์ค ฮังซอยืนยันนะครับสิ่งสำคัญอันดับที่1นะครับก็คือว่าทีมชาติเวียดนามนะก็คือว่าในฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยซึ่งได้เปรียบนะฮะซึ่งอยู่ในสถานการณ์ได้เปรียบนะฮะ โค้ชปาร์คในงานแถลงข่าวการเรียกตัวรวมพลของทีมชาติเวียดนามชุด U22 นะครับในขณะที่ ถามถึงเป้าหมายของฟุตบอลทีมชาติเวียดนามในปี 2021 ว่าโค้ชปาร์คก็ได้กล่าวนะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเขานะผมจะพยายามตีความนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดถึงเป้าหมายเรื่องของซีเกมเราจะดำเนินการทุกขั้นตอน เหมือนที่ทำมานะฮะและให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทีมชาติเวียดนาม สำหรับทีมชาติเวียดนามนั้นไม่เคยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกดังนั้นเราจะทุ่มเททุกอย่าง สุดกำลังความสามารถนะครับลงในสนามนะครับ ในสิ่งนี้นั่นเองนะ ผมรับผิดชอบ2ทีม ปีหน้าตารางงานนะครับหรือว่าโปรแกรมงานแข่งขันนะก็มีการทับซ้อน งานค่อนข้างจะทับซ้อนกันเยอะผมว่าไม่ใช่เพราะไอ้ปาร์คฮังซอ ฟุตบอลเหงียนหรอกเราก็ทับซ้อนกันเยอะไม่รู้บริหารจัดการยังไงเนี่ยสถานการณ์ก็ แน่นเอียดเหมือนกันนะฮะแน่นเอียดเหมือนกันนะเอาเดี๋ยวมันแปลมาเป็นภาษานี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กด escape ก่อน ไหนวะ ไอ้เหี้ย อ่ะ อันนี้ผมแปลจากเนื้อข่าวของ ในเว็บไซต์ของสื่อเงียเลยนะ นะครับผม แล้วไงต่อวะมันบอกว่า <laughs> ผมรับผิดชอบ2ทีมนะที่ปีหน้าที่จะต้องมีโปรแกรมที่แน่นเอียดนะครับมีโปรแกรมการแข่งขันนะที่ค่อนข้างจะทับซ้อนกันเยอะนะครับผมแต่ผมตั้งเป้าหมาย สำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ เมื่อวีลีกกลับมาผมจะรวมพลทีมชาตินะครับเพื่อที่จะ จัดระเบียบแล้วก็กลยุทธ์แล้วก็บริหารจัดการแล้วก็ยุทธวิธีต่างๆนะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกรอบสุดท้าย นะฮะ อันนี้เขามีค่อนข้างจะมี passion ที่ชัดเจนเนาะ เวียดนามอยู่อันดับต้นๆนะตอนนี้นะในข่าวบอกว่าเวียดนามอยู่อันดับต้นๆหรือว่าอยู่อันดับหัวตารางนะครับของกลุ่ม G นั่นแหละเหลือเกมในบ้านอีกหนึ่งเกมนะครับ ประตูถัดไปสว่างมากคือประตูถัดไปสว่างมากคือว่า อ๋อหมายถึงว่า เส้นทาง ของเวียดนามดูสดใสอะไรประมาณนั้นนะครับผม มากนะครับสำหรับโค้ชปาร์ค ฮัง ซอก็ยืนยันอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่นนะครับผมว่า <coughs> ทุกนัดทุกทัวร์นาเมนต์นะครับมีความสัมพันธ์กับผมและ นักเตะพลพรรค กำลังพลของทีมชาติเวียดนามจะพยายามนะครับพยายามอยู่เสมอ ตอนนี้ผมคุมอยู่2ทีมนะฮะ โดยทัวร์นาเมนต์สำคัญมี4รายการนะแต่ลำดับความสำคัญที่เหลือก็มีประมาณ3รายการมีอะไรวะ มีฟุตบอลโลกซูซูกิคัพเหรอแล้วก็ซีเกมและอีกรายการหนึ่งคืออะไรวะผมไม่รู้นะ นะ ก็ มี3รายการนะแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่2ที่จะไป2022 ไปฟุตบอล โลกรอบสุดท้ายนะครับผมเวียดนามไม่เคยผ่าน เวียดนามปาร์ค ฮัง ซอก็กล่าวว่าเวียดนามไม่เคยผ่านรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายมาก่อนดังนั้นเราต้องพยายามให้ได้ยิ่งไปกว่านั้นทีม อยู่หัวตารางของกลุ่ม G ดังนั้น ก็ ต้องมีโอกาสที่มากกว่า นะมีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงนะฮะ เวียดนามหมายถึงเข้ารอบต่อไปนะแต่รอบ12ทีมไม่รู้ว่าจะจอดหรือเปล่านะฮะแต่มันเข้าถึงรอบ8ทีมนะแต่มันก็ใกล้เคียงนะเอเชียนคัพนะ ส่วนเวียดนามการรวมตัวตอนนี้รู้สึกว่า ในความเคลื่อนไหวก็คือว่าตอนนี้ปาร์ค ฮัง ซอเรียกรวมพลนะU22 นั่นเองนะครับเพื่อให้แบบว่าเรียกทั้งหมด36รายชื่อนะครับผมแต่ก็มาสะดุดมาเงิบทีหลังว่า FC ก็เลื่อนเกมการแข่งขันนะครับไปปีหน้านะครับทำให้ทั้งสมาคมของ เวียดนามเองและโค้ชปาร์ค ฮัง ซอนะ ก็น่าชา <laughs> ก็ <laughs> เชื่อมันบอกว่าเฉยชา ก็ต้องแบบว่าแห้วต้องเว้าไปก็ถึงต้องยกเลิกการแข่งขันก็ต้องยกเลิกโปรแกรมการเตรียมทีมอะไรไปอย่างเงี้ยอย่างไรก็ตามนะจากรายชื่อดังกล่าวก็จะเห็นได้ว่านะครับอันนี้ในข่าวบอกว่ามิสเตอร์ปาร์คก็มุ่งเป้านะครับมุ่งเขาเรียกว่ามีตั้งเป้านะครับ สำหรับ ตั้งเป้าที่จะจัดกระบวนทัพอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบว่า rotation หรือว่าแบ่งกำลังพลให้มันแบบว่าเหมาะสมในการเล่นฟุตบอลในรายการ ของปีหน้านั่นเองที่แบบว่า โปรแกรมการแข่งขันนะมันจะแบบว่า แน่นเอียดไปหมดเลยของทีมชาติของนู่นนี่นั่นนะแต่ถ้ามองในมุมของคนทำช่องนะอย่างผมนะโอ้โหแม่งมีเนื้อหาเยอะมากที่จะแบบว่า <coughs> เยอะมากที่จะแบบว่า มาทำกันเนาะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะผมได้ข่าวมาว่า ปาร์ค ฮัง ซอเรียกนักเตะที่แขวนสตั๊ดไปแล้วเหรอ อันนี้จริงเหรอ ใช่เหรอ อ๋อนี่มันมีหัวข้อข่าวอยู่นี่เนี่ยฮันดุกหรือเปล่าไอฮันดุกหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะมันมีข่าวนี้อยู่โค้ชปาร์ค ฮัง ซอแบบว่าเผย ถึงการเรียกนะครับอันดุก นะครับผมอันดุกมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับยืนยันว่าเป็นกองหน้าที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสวมเสื้อเวียดนามต่อไปนะฮะอันดุกนี่น่าจะเป็นนักเตะที่ แขวนสตั๊ดไปแล้วหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าในรายชื่อ36คนเนี่ยที่เรียกมา ในชุด U22 ในชุดซีเกมรู้สึกว่าเขาจะเอาโควต้าอายุเกินมาด้วยหรือเปล่านะครับผม นะครับปาร์ค ฮัง ซอประกาศรายชื่อนะ36รายชื่อที่เรียกมานะครับเขาก็บอกว่า ผมได้พูดคุยเป็นกรณีพิเศษกับอันดุกแล้วนะครับมากขึ้นละแต่คนถามว่าทำไมผมถึงเรียกอันดุกกลับมา ควรย้ำว่าอันดุกมีความสามารถจริงๆมีเพียงความแข็ง มีความแข็งแกร่งนะครับ มีเพียงความแข็งแกร่งของเขาเท่านั้นที่ลดลงนะครับแต่ถ้า วันดุกถ้าเวียดนามนะใน ดีเทลนะครับในความสำคัญในช่วงนี้นะครับก็ ผมสามารถที่จะเช็คความฟิตของเขาก่อนที่จะตัดสินใจได้ อ๋อหมายถึงว่าเรียกมาเดี๋ยวรอดูความฟิตถ้าฟิตได้ก็จะ ยังไง ก็อาจจะเรียกติดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม <coughs> วันดุกนี่น่าจะอายุเยอะแล้วนะ ดูหน้าแก่แล้วนะเหงียนวันดุกว่ะนะฮะ ก็คงมันก็มีปัญหาเรื่องกองหน้าเหมือนกันนะที่แบบว่า <laughs> หากองหน้าแบบว่า เหมือนบ้านเราอะขาดแคลนกองหน้าอะไรเงี้ยแต่ ของเราก็เดี๋ยวดูว่าการเตรียมทีมยังไงของเราก็ยังไม่มีวี่แววมีข่าวเลยนะว่าเฮ้ยจะเตรียมทีมจะเรียกอะไรยังไงมาฝึกซ้อมติวเข้มแท็กติกอะไรหรือไม่ยังไง เดี๋ยวรอดูเกมลีกมันเกิดขึ้นก่อนเนาะเกมลีกในเดือนหน้านะว่า จะมีที่มาที่ไปจะแบบว่าเรียกความฟิตนักเตะในลีกก็อาจจะเรียกความฟิตได้ละนะครับผม นะแต่พูดถึงความกระตือรือร้นอ่ะต้องยอมรับเลยว่า ไอ้ โค้ชปาร์ค ฮัง ซอเนี่ยมันมีความมุ่งมั่นสูงนะ สิ่งหนึ่งที่ผมนับถือ อย่างหนึ่งนะก็คือว่าความทุ่มเทในเรื่องของทีมชาตินะความทุ่มเทความแบบว่ามุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าเฮ้ยแอนมึงเปลี่ยนไปนะมึงมาอวยไอ้ บอลเหงียนได้ไงอันนี้ผมมองในแง่ดีนะผมก็ไม่ใช่ได้ไปด่าไปอะไรบูลลี่มันซะทุกอย่างนะผมก็ดูว่าเฮ้ย คือมันอดคิดอดฉุกคิดไม่ได้ว่าเฮ้ย ปาร์ค ฮังซอนะเว้ยเขาแบบว่ามุ่งมั่นที่จะแบบว่าเพื่อที่ให้ไปฟุตบอลโลก <coughs> รอบสุดท้ายให้ได้อะไรเงี้ย คือณห้วงเวลาหรือว่าณ ช่วงยุคหลังๆเนี่ยทีมชาติเวียดนามมันก็ทำอะไรเซอร์ไพรส์เราหลายอย่างกันนะ ท่านผู้ชมลองย้อนทบทวนไปดูนะว่าตั้งแต่มันเข้าชิง U23 ชิงแชมป์เอเชียละเฮ้ย มันไปถึงนั่นได้เลยหรือวะ ฟุตบอลเยาวชนโลก มันก็ไปรอบสุดท้ายได้ แต่ทีมชาติไทยเราติดแงกอยู่แถวนี้อาเซียนไม่ไปไหนสักที กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางทีอะนะ เหมือนผมรู้สึกว่าบางทีบอลไทยมันก็เหมือน มีแผนการนู่นนี่นั่นดีแหละแต่รู้สึกว่า passion ความมุ่งมั่นหรือว่าความกระตือรือร้น มันน้อยไปหรือเปล่า ในเรื่องของทีมชาติอะนะความสำเร็จของทีมชาติเรา พักหลังๆมาเอาได้แชมป์ซูซูกิคัพ นู่นนี่นั่นเข้าไปสู่รอบ8ทีมสุดท้ายของเอเชียนคัพเนี่ยมันทำให้ เราหลายคนแบบว่าบางทีก็พูดไม่ออกนะเฮ้ย กูก็ต้องมาคิดว่าเฮ้ยมาทบทวนด้วยทีมชาติตัวเองแล้วว่าเฮ้ย ตกลงเราผิดพลาดตรงไหนวะเราถึงให้มันแซงไปได้แล้วให้มันทำผลงานดีกว่าเราได้ ranking FIFA อีกอันนี้ไม่นับรวมถึง ranking FIFA นะผมก็พยายามที่หาจุดด้อยของมันแล้วก็จุดเด่นตอนนี้สโมสรเราเป็นอันดับลีกเราเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนเราสโมสรเรานักเตะเราข่มอยู่แต่ในอนาคตเราก็ไม่รู้นะใช่ไหม ยังเราเคยคิดเคยฝันไหมว่าเฮ้ยไอเวียดนามมันจะพังงาดขึ้นมาณตอนนี้ทีมชาติเวียดนามอะไรเงี้ย นะ ผมก็พยายามหา จุดด้อยมา โอเคนะมันไปนักเตะเวียดนามอะเวลาไปเล่นในลีกอื่นนะไปเล่นในลีกต่างประเทศมันจะกากอะไรก็แล้วแต่เวลามันรวมทีมชาติอะเฮ้ย มันรวมใจกันสู้อย่างเมามันเลยนะ ของเราอะอยากมี passion อย่างนั้นบ้าง คือบางทีผมก็อดกลัวเกรงกลัวไม่ได้นะว่าเฮ้ยหวั่นๆเหมือนกันว่า มันก็อาจคือเอาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าแม่ทัพอะแบบว่ามีความมุ่งมั่นสูงเลยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกเหิมเว้ย สมมุติอากิระนิชิโนะ ผมจะ พยายามที่จะทำให้แบบว่า ทำผลงานให้ดีอย่างไอ้โค้ชปาร์คที่มันเอ่ยงานแถลงข่าวเราอะเป้าหมายของเราอะมีอะไรบ้าง1 2 3 ปีหน้าเราจะจัดการยังไงเราจะจัดทัพยังไงเป้าหมายใหญ่เราคือเราจะไปฟุตบอลโลกเราไม่เคยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเราจะไปให้ได้ อ่ะไปได้ไม่ได้นี่ไม่รู้นะ อาจจะผมก็ประเมินอยู่ว่า อาจจะยังไม่ถึงอาจจะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้ไปอ่ะประมาณ 10% นะแต่ใน 10% เนี่ยมันก็ไม่แน่ไง หลายๆอย่างที่ผ่านมามันทีมชาติเหงียนอะเวียดนามอะมันทำเซอร์ไพรส์เราหลายรอบแล้วไง เรื่องอะที่เรามันโดน ที่เราโดนมัน 4-0 ตอน นั่นอะU23 เราโดนมัน 4-0 น่ะคาบ้านนั้นน่ะที่ไปเล่นบ้านมันน่ะแล้วก็แชมป์ซูซูกิครับเราก็โดน มันฉกไปแล้วในส่วนของ ฟุตบอลชิงแชมป์ เอเชียชิงแชมป์เอเชีย เราเข้ารอบ16ทีมในรอบกี่ปี40กว่าปีนู่นนี่นั่นเราโอ้เราดีใจกันมากมายนู่นนี่นั่นแต่มาเหลียวมองความจริงอ้าว ไอ้เหี้ยเวียดนามมันไปถึงรอบลึกรอบ8ทีมสุดท้าย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ว่ามันจะอุดนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้ว ประวัติศาสตร์มัน record ไว้ว่าณทัวร์นาเมนต์ 2019 ที่เราเล่นฟุตบอลโลก ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย มันได้เข้ารอบลึกกับเรา ใช่ไหมครับ นั่นแหละ บางทีผมก็ไม่อยากจะหลอกตัวเองว่าเฮ้ย เราเหนือกว่ามันนะ <laughs> เราเหนือกว่ามันแต่ผลงานที่มันเป็นรูปธรรมเราแบบอะไรวะU23 กูไอ้ฟุตบอล U15 16อะไรกูแม่งก็ตกรอบหาเหวอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด ตกลงเด็กกูเก่งจริงหรือว่าโค้ชกูนู่นกากหรือว่ายังไงวะ ผมไม่รู้ว่าแผนการหรือว่า เราขาด passion กันขาด passion ในทีมชาติ ในการทำทีมชาติหรือเปล่าผมไม่รู้นะในอันนี้ผมต้องแบบว่า พูดถึงว่า มันรู้สึกเฉยผมรู้สึกว่าตอนนี้บรรยากาศบอลไทยมันรู้สึกเฉยชายังไงไม่รู้อ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฉยไปเลยอ่ะ ดูนะขณะเนี้ยอย่างเงี้ยนะมันมีแบบว่ามีความเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่นตลอดเวลา นะ อันนี้ผมไม่ได้อวยแต่ผมดูแฟกต์ ข้อเท็จจริงว่าเฮ้ยณตอนนี้ เราเฉยกันไปหรือเปล่าในการทำทีมชาติ เราจะเตรียมแผนยังไงเรามีโปรแกรมนู่นนี่นั่นปีหน้าเรารู้ละมันจะเลื่อนไปหลายรายการเราจะทำยังไงต่อ ใช่ไหม มันก็อดคิดไม่ได้อะผมอะนะ โอเคครับฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณวรพงษ์นิยมญาติ คุณรัชพลแอบเหงาที่เสาไฟ